ประกันรายได้มันสำปะหลังส่วนต่างงวด6จ่ายในเดือนพฤษภาคม63ครับมีใครได้รับเงินโอนบ้างหรือยังครับได้รับสูงสุดถึง39,0 0 0บาทนะครับสำหรับงวดนี้ไปชมรายละเอียดกันนะครับครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็ได้มีการกำหนดราคาเกณฑ์การอ้างอิงสำหรับจ่ายส่วนต่างงวดที่6แล้ว นะครับตั้งแต่วันที่24เมษายน2,563ครับโดยเป็นการประกาศราคาเกณฑ์การง้างยิงเพื่อจ่ายงวดวันที่1พฤษภาคม2,563นะครับสำหรับกรเษกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการ,กรเกษตรที่ระบ,บุวันเก็บเกี่ยวผลผลิต1-30ถึง30เมษายน2,563ครับเป็นการประกันรายได้ หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง25%นะครับราคาเกณฑ์การง้างยิงประกาศราคาออกมา2บาท11สตางค์นะครับในขณะที่ราคาประกันรายได้รัฐบาลประกัน2บาท50อ,อ่รอบนี้รัฐบาลก็ได้ชดเชยจ่ายส่วนต่างให้กิโลกร,รัมละ0.39บาทหรือว่า39สตางค์ต่อกิโลกร,รัมนะครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่วิธีคิดก็เอาราคาประกันลบด้วยราคาประกาศ อากอิงก,ก็รู้แล้วนะครับก็รัฐบาลจ่ายส่วนต่างกิโลกร,รัมละ39สะตางค์นะครับถ้าเป็นตันก็ตันละ390นะครับเอาทีนี้มาดูต่อคนที่ลงทะเบียน30ไร่นี่ไม่ต้องคิดคํานวณอะไรยุ่งยากเลยครับเพราะว่าคนลงทะเบียนปลูก30ไร่นะครับเขาคิดให้เลย100ตันนะสูงสุดร้อตันวิธีคิด ว่าจะได้ส่วนต่างเท่าไหร่ก็คือเอาส่วนต่างตันละ390นะครับคูณด้วยร้อยตันผู้ที่ลงทะเบียนปลูกถึง30ไร่นะครับได้สูงสุดถึง39,00 0บาทโอนเข้าบัญชีนะครับนี่แหละจึงถามว่าได้เงินกันหรือ,อยังนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ถึง30ไร่ก็จะมาคำนวณให้ดูครับ1ไร่โครงการนี้เขาใช้ผลผลิต35,27กิโลกร,รัมนะครับหรือว่า3.5ตันเศษนะครับ ตันหนึ่งสามจุดห้ากิโลกร,รมัมสามพันห้าร้อยยิบเจ็ดกิโลกร,รมัมหรือสามตันครึ่งกว่าๆนะครับต่อไร่ทีนี้ส่วนตา่างหนึ่งไร่จะได้กี่บาทก็พิธีคิดก็คือเอาส่วนต่างที่รัฐบาลจ่ายงวดนี้ต่อกิโลกร,รมัมก็คือ39สตางค์หรือว่า0.39บาทมาตั้งไว้คูณด้วยผลผลิตกิโลกร,รัมต่อไร่ก็คือ3527กิโลกร,รัมต่อไร่นะครับ1ไร่ก็จะได้เงิน ส่วนต่างที่รัฐบาลต้องจ่ายรอบนี้นะครับห่ไล่จ่าย1 3 7่บาท53สตางค์นะครับใครลงทะเบียน1ไร่และแจ้งวันเก็บเกี่ยว1-30เมษาได้ไป1 3 7 5บาท53สตางค์ครับถ้าลงทะเบียนมากกว่า1ไร่กไล่ก็จำนวนไร่ตั้งไว้คูณด้วย1,375.53เป็นเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้นจะได้รับโอนเข้าบัญชีนะครับส่วน30ไร่ไม่ต้องไปคิดแบบนี้เอาร้อยตันคูณเลย แต่ละ390ได้3า0 0 0บาทนะครับส่วนคนลงทะเบียน1ไร่2ไร่3ไร่ไปเรื่อยนะจนไม่ถึง30ไร่นั่นละก็จำนวนไร่คูณด้วย1 375.53ก็จะได้เป็นเงินตามจำนวนที่คูณเข้าไปยกเว้นยีบเก้าไร่นะครับยีบเก้าไรน่นี่เกินร้อยตันไม่ได้นะครับก็ลองเอายีบเกไร่คูณ3คูณ3 5มหสองเกตดูถ้ามันเกินร้อยตันก็ ได้ไม่เกิน39 0 0 0นนะครับทั้งหมดก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรชาวไร่มันด้วยนะครับสำหรับท่านใดอยากจะตรวจสอบว่าตัวเองได้รับเงินโอนหรือยังครับก็มีลิงก์ให้กดตรวจนะครับลิงก์จะเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับและก็เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป1ที่ลิงก์กดลิงก์เข้าไปแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เกษตรกร,ร,กรผู้ลงทะเบียนปลูกมันไว้กับกรมส่งเสริมการ,กรเกษตรก็เอามือมากดตรงนี้นะครับใส่เลขประชาชน13หลักแล้วก็กดค้นหานะครับถ้ามีข้อมูลว่าโครงการประกันไรายได้มันสำหรหลังวันโอนอะไรสถานาการโอนโอนสำเร็จแสดงว่าเงินเข้าแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็แสดงว่ายังไม่ได้รับโอนก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับอธิบายใต้คลิปได้นะครับแล้วก็กดที่คอมเมนต์แรกครับก็จะเข้ามาตรวจได้นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ